สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการลง skin ตัวละครกันนะครับ
ถ้าจะหาเว็บนะครับ เว็บ
ถ้าจะหาเว็บก็ไปที่ minecraft การลง skin ตัวละครของพี่แท็กเขานะครับ
เนี่ยครับ มีสองเว็บ
แล้ว มีสองเว็บอยู่ข้างล่างนี้ครับ
คลิกขวาอันนี้เลยนะครับ
คลิกขวาแล้วก็แถบใหม่เลยนะครับ
นี่จะมีสองเว็บ
นี่จะมีสองเว็บนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับสองเว็บนี้นะครับ
เว็บ อันนี้ผมจะมาเลือกตัวครับ
ผมจะเลือกตัวละครหนึ่งเอาตัวนี้ดีกว่า ร้อนแรง ร้อนแรง
ส่วนตัวนี้
ส่วนนี้เวลาเราจะเลือกตัวละคร เวลาเราจะเอาตัวละครเราต้องกดลงนะครับ
แต่เอาทีละอย่างดีกว่า
เดี๋ยวทีละอย่างดีกว่า อะไรขึ้นเนี่ย
นี่ครับ
นี่ตัวละคร
กดอันนี้ก่อนนะครับ กดดาวน์โหลด
กดดาวน์โหลด skin นะครับ
อืม
อืม จะเซฟไว้ที่ไหนของคุณก็ได้นะครับ
ไหนอะผมจะเซฟไว้ที่ตัวละครใหม่
ผมจะเซฟไว้ในตัวละคร minecraft ที่ผมเอามาแล้วนะครับ
อันนี้คุณจะเลือกตัวไหนก็ได้
คุณจะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ
อืม
อืม
หลายๆหน้านะครับ
จะมีหลายๆหน้าครับ
ปิดไป
ปิดไปครับ แล้วเราก็มาดูอันนี้กันนะครับ มันมีหลายตัวละครให้เลือกเลยนะครับ
อืม เอาตัว
เอ่อ
อันนี้ดีกว่า กดถ้าตัวเจ้าตัวนี้กดเลยครับ
ถ้าเอาจะเอาตัวละครแบบนี้ต้องเอากดตัวนี้นะครับ
กดลงนี่
กดลงนี้นะครับ มันก็จะเซฟครับ แล้วเราก็เอาไปครับ
ก็เซฟ
เซฟไว้ที่เดิมนะครับ
ปิดมา
ปิดไป
อืม ต่อมา
จบมาเราจะสอนลงนะครับ
กดเข้ามาในนี้ กดนี้
กดนี้นะครับ
ผมลบลงใหม่
ผมลบแล้วลงใหม่
จะได้เร็วๆ
จะได้รู้ๆกันนะครับ
ก็มาใน
เข้ามาในบินนะครับ แล้วก็ Open Open with นะครับ
ก็มา
ตรงที่ minecraft นะครับ
วิลล่า
นี่เข้ามาที่วิลล่านะครับ
แล้วหา
แล้วก็หาม็อบนะครับ
ม็อบนะครับ
แล้วเราก็หาตัวชากันนะครับ
อืม
อุ้ย อะไรเอ่ย สงสัยเครื่องจะรวนนะครับ นี่ครับตัวชานะครับ
นี่
delete ไปเลยครับ แล้วเราก็หาตัวละครนะครับ
อืม
ผมเอาตัว
ตัวร้อนแรงนี้กัน
ล่างแต่ล่าง
แต่ผมพวกเราต้องเอา
แต่เราต้องเอาชื่อมันมาก่อนนะครับ เราต้องใส่ชื่อมันนะครับ
โอ้ย
เออ
นี่นะครับ
นี่นะครับ กด Enter ไปครับ
เป็นซ้ำๆอย่างนี้ไปเลยนะครับ
แล้วเราก็ลากเข้าไปใส่ในนี้เลยนะครับ กดโอเคเลยครับ และ
ครับแล้วก็เป็นอย่างนี้
แต่เราต้องลบให้มันพอดีพอดีครับ ห้ามมีเว้นวรรคอะไรทั้งสิ้นนะครับ
อย่างนี้นะครับ
อย่างนี้นะครับ แล้วเราจะเข้าเกมกันนะครับ อย่าสงสัยว่าผมเป็นอย่างนี้ ไม่รู้เป็นไร ลงออดิชั่นแล้วมันเป็นนะครับ
ใส่ชื่อเข้าไป
ใส่ชื่อเข้าไปเลยนะครับ
ผมชื่อตัก
ผมชื่อตังนะครับ
อืมแล้วมาดูตัว
แล้วมาดูตัวกันนะครับ โอ้ย
อืม
อืม มา โอ้ ดูมือครับ ร้อนแรงครับ โอ้ เป็นไงครับ ร้อนแรง ร้อนแรงครับ
อืม
นี่ครับ วิธีการลง skin ตัวละครครับ
ง่ายๆ
ง่ายๆแค่นี้ครับ ต่อไปผมจะสอนวิธีการลง Texture Pack นะครับ แบบเกาะร้างนะครับ ที่พี่แท็กเขาเล่นกันนะครับ เกาะร้างเก้า เอ้ย เกาะร้างครับ
ต้นไม้แห่งชีวิตอะ
ก็มาดี
แล้วก็มานี่นะครับ
สเมล
สเมลขับ
ของพี่แท็บ
ของพี่แท็กเขานะครับ
ก็ใส่เข้าไป
แล้วก็ใส่รหัสเข้าไปนะครับ
กด
แล้วก็ไปกดนี้นะครับ แล้วหา
หาภาพ
หาภาพสวย นี่ครับ วิธีทำให้เก ทำให้ minecraft ของเกมของเราสวย สวยนะครับ
อืม
แล้วแต่คุณนะครับว่าจะเอาแบบไหนครับ ผมเลือกโหลดไว้แล้วครับ หกสิบสี่ บิตนะครับ
แต่จะดาวน์โหลดให้ดูเอาสักหกสิบสี่บิต
หกสิบสี่ บิตนะครับ กดไปครับ
กดข้าม
แล้วเราก็รอนะครับ
อืม
เอ้า เป็นไรเนี่ย ไม่รู้ครับ ก็กดโหลดตามปกตินะครับ เหมือนปกติครับ
แล้วก็
แล้วก็
เอ้ย
หาก่อนครับ ผมเยอะครับ
อืม
นี่แหละครับ Texture Pack ที่ผมไว้นะครับ แล้วกดเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปในตัวมันนะครับ
อย่างนี้นะครับแล้วกด
แล้วก็พิมพ์ Texture Pack เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรแบบพี่แท็กมากนะครับ
ทำอะไรแบบ Copy
Copy แล้วก็มาวางใน Texture Pack นี้นะครับ
จบ
แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ จบครับ ดูครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูครับ
นี่
Texture Pack นี่ครับ เสร็จแล้วครับ
ไม่ต้องอะไรเยอะครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรเยอะครับ แค่นี้ครับ
อืม
เสร็จแล้วครับ
และผมก็ขอจบเพียง
และผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ